รู้กันยังว่าตอนนี้เซเว่นได้มีหลอดแฟนซีแบบใหม่ออกมาแล้วนะ แบบที่หนึ่ง แบบที่สอง และแบบที่สามแบบสุดท้ายค่ะ ฮันแน่พี่ๆเพื่อนๆน้องๆคนไหนนะคะที่ลองซื้อมาเล่นแล้วบ้างยกมือขึ้นถ้าใครเนี่ยยังไม่ได้ซื้อนะคะก็รีบไปซื้อมาเลยนะอ่าหลอดพวกนี้นะคะคะน้าคิดว่านอกจากการดูดน้ำแล้วเนี่ยยังสามารถนำมา DIY ประดิษฐ์เป็นแบบพวกของเล่นของใช้หรือว่าของตกแต่งบ้านได้อีกเอาเป็นว่าเดี๋ยวคะน้าเนี่ยนะคะจะนำหลอดแฟนซีจากเซเว่นเนี่ยแหละค่ะมาประดิษฐ์เป็นของสุดน่ารักกันเย้เดี๋ยวเราเนี่ยไปดูกันเลยว่าคะน้าเนี่ยจะประดิษฐ์เป็นอะไรบ้างค่ะหนึ่งหน้ากากหมาป่าจ้าจ้าเดี๋ยวเราเนี่ยมาลงมือทำหน้ากากหมาป่ากันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะให้เราเนี่ยเตรียมกระดาษแข็งมาค่ะคะน้าก็ซื้อมาแผ่นใหญ่เลยนะคะเมื่อเราเนี่ยได้กระดาษเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะมาวาดหน้าของเจ้าหมาป่ากันค่ะเออก็แล้วแต่จินตนาการของทุกคนเลยนะคะว่าจะให้หมาป่าเนี่ยออกมาหน้าตาเป็นแบบไหนคะน้าก็จะวาดในแบบของคะน้าละกัน อ๋ออลืมไม่ได้ต้องร่างลูกกระตาด้วยนะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะเราก็จะมาตัดกันเลยค่ะ ตัดกระดาษตามที่เราเนี่ยวาดไว้เลยนะคะคะน้าก็ตัดเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวต่อมาเรามาเจาะลูกตากันค่ะอันนี้ก็เอาคัตเตอร์ก็ได้นะคะกรีดตามรอยค่ะ ต่อมาเดี๋ยวเราเนี่ยจะมาระบายสีกันค่ะชะเดอมาแล้วค่ะอันนี้ก็จะเป็นสีส้มนะคะเดี๋ยวคะน้าเนี่ยก็จะทาในส่วนด้านบนของหน้ากากนะคะ คะน้าเนี่ยหากระดาษสีส้มไม่ได้ค่ะก็เลยต้องระบายสีก็เป็นอย่างที่เห็นนะคะเราก็จะได้ใช้อันนี้ละค่ะเป็นส่วนหนึ่งของหลอดนะคะก็คือเป็นรูปหมาป่านั่นเองคะน้าเนี่ยจะทากาวแล้วก็เอามาติดตรงนี้ค่ะโอเคนะคะน้าก็จะใช้กาวตาช้างค่ะเอาล่ะมาหยดกันเลย วางลงไปเลยฟึบกดทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะคะกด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 โอ้โหติดแน่นแล้วนะคะเนี่ยไม่หลุดเลยโอเคเดี๋ยวต่อมาเราก็จะมาวาดหนวดของเจ้าหมาป่ากันค่ะ ฟืบ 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 ฟืบฟืบ ฟืบหุยสนุกดีแฮะนี่ค่ะโอ้โหพอจะแข่งกับหน้ากากทุเรียนได้หรือเปล่า หนวดอาจจะไม่เท่ากันนะคะก็ไม่เป็นไรค่ะอีอันดับต่อมานะคะเดี๋ยวเราเนี่ยก็จะมาเจาะรูแล้วก็ร้อยเชือกกันค่ะเป็นเชือกเส้นเล็กๆแบบนี้ค่ะ แล้วเราก็ร้อยเชือกเข้าไปค่ะ ทำเหมือนกันอีกด้านหนึ่งด้วยค่ะ ชาเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับหน้ากากหมาป่าหน้ากากหมาป่าอันนี้คะน้าก็ได้ไปซ้ำสีมาอีกรอบนึงนะคะแล้วก็ได้ขีดหนวดเพิ่มเติมค่ะก็จะได้เป็นแบบนี้โอ้โหสวยมากๆเลยสวัสดีฉันคือหน้ากากหมาป่าและหน้ากากหมาป่านั่นแหละที่จะมาโค่นหน้ากากทุเรียนเย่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  <laughs> มีชิ้นเดียวในโลกนี้นะอ่าถ้าใครเนี่ยอยากจะลองทำเนี่ยก็ลองทำดูนะคะ ใส่หน้ากากแล้วก็ยังสามารถใช้หลอดดูดได้อีกนะโหเจ๋งสุดๆเลย สอง กรอบรูปคุณหมีจะเอคุณหมีมาแววเอาละค่ะเดี๋ยวเราเนี่ยมาทำกรอบรูปคุณหมีกันอันดับแรกนะคะให้เราเนี่ยเตรียมกระดาษลังมาค่ะจะดอ นี่เลยค่ะคะน้าก็เตรียมรูปถ่ายคะน้าตอนเด็กๆมานะคะมาทำกรอบรูปในวันนี้ค่ะเพื่อเป็นความทรงจำอันแสนหวานนะคะนี่เป็นรูปที่คะน้าเนี่ยมองบนด้วยค่ะ <laughs> รูปนี้ก็จะมีขนาดสี่คูณหกนิ้วนะคะคะน้าก็เลยเขียน pattern การตัดกระดาษลังมาเป็นแบบนี้ค่ะซึ่งเราเนี่ยจะตัดกระดาษทั้งหมดสามชิ้นนะคะก็คือชิ้นที่หนึ่งชิ้นที่สองและชิ้นที่สามนะคะในแต่ละชิ้นนะคะจะมีขนาดแปดคูณหกนิ้วทุกชิ้นเลยค่ะอ่ามาได้ครบทั้งสามชิ้นแล้วนะคะคะน้าเนี่ยจะใช้คัตเตอร์เนี่ยตัดเลย ปึ๊บอ่าเสร็จเรียบร้อยทั้งสามชิ้นแล้วค่ะนี่นะชิ้นที่หนึ่งชิ้นที่สองและชิ้นที่สามค่ะและก่อนที่เราเนี่ยจะนำมาประกอบกันนะคะคะน้าเนี่ยก็มีช่อเป็นกระดาษสีน้ำตาลนะคะคะน้าเนี่ยจะมาแปะค่ะกับชิ้นส่วนที่สามเนี่ยแหละค่ะเพื่อเป็นลายของกรอบรูปนะคะซึ่งความจริงเนี่ยไม่ต้องใช้สีน้ำตาลก็ได้นะคะแล้วแต่เลยค่ะอยากใช้สีอะไรนะคะก็ใช้เลยค่ะอ่าแล้วเมื่อแปะกระดาษสีน้ำตาลเสร็จเรียบร้อยก็จะได้แบบนี้แล้วค่ะสวยงามมากๆเดี๋ยวเราเนี่ยมาประกอบกันเลยการประกอบนะคะคะน้าก็จะใช้กาวแท่งค่ะ เสร็จแล้วก็แปะลงไป ฟึบและหลังจากนั้นก็ทาอีกชั้นหนึ่งค่ะ แล้วก็วางชิ้นสุดท้ายลงไปเลย ฟึบอ่าเริ่มแห้งดีแล้วนะคะก็จะได้แบบนี้ค่ะใส่หัวคุณหมีกันใช้กาวตาช้างเหมือนเดิมนะคะเราก็จะมาทากาวคุณหมีตรงข้างๆกันนะคะ จับทิ้งไว้สักครู่นะคะให้กาวมันแน่นก่อนอ่ากรอบรูปคุณหมีแต่ยังไม่เสร็จเพียงเท่านี้ค่ะเพราะว่าคะน้าเนี่ยเตรียมหมีน้อยมาด้วยค่ะอันนี้ก็ทำมาจากกระดาษ เอ สี่ นะคะวาดแล้วก็ระบายสีเองค่ะแล้วก็ติดลงในกระดาษลังอีกทีนะคะและยังไม่หมดมีชานี่ค่ะก็จะเป็นพุ่มไม้นะคะอันนี้ก็ใช้กระดาษสีเขียวนะคะตัดให้เป็นรูปพุ่มไม้แล้วก็แปะลงในกระดาษลังนั่นแหละค่ะอ่ะเดี๋ยวเราเนี่ยมาตกแต่งกันเลยค่ะคะน้าจะวางพุ่มไม้ไว้ตรงนี้การตกแต่งเนี่ยก็แล้วแต่เราเลยนะคะใครมีไอเดียอะไรเนี่ยก็ใส่เข้าไปให้เต็มที่เลยค่ะวางพุ่มไม้ลงไปเลยชื่อต่อมามาแปะหมีน้อยกันค่ะ คะน้าก็จะแปะหมีน้อยข้างละสามตัวนะคะ ชุบเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็จะมีช่องสำหรับเสียบรูปลงไปค่ะ ตาดา กรอบรูปเนี่ยยังตั้งไม่ได้นะคะ เดี๋ยวเราเนี่ยมาทำขากัน กระดาษลังนะคะ ก็ตัดให้เป็นแบบประมาณนี้ก็ได้ค่ะ เพื่อที่เราเนี่ยจะทำขาตั้งนะคะ ง่ายมากๆเลยก็แค่แบบพับตรงนี้มาฟึบนี่นะ แค่นี้เองค่ะ เดี๋ยวเราเนี่ยก็จะนำกาวนะคะทา แล้วก็แปะลงไปค่ะ แปะลงไปเลยฟึบนี่อ่าตั้งได้แล้วค่ะจะเอ๋มาแล้วนี่นะคะ เวลาที่เราเนี่ยวางไว้เนี่ยก็โอ้ยสวยมากๆเลย ดูไม่รู้เลยนะคะเนี่ยว่าแบบอืมทำมาจากหลอดเนี่ยโอ้โหคือสวยมาก น่ารักฟุดๆสามรูปแขวนฉลามเพื่อนรัก มาแล้วสุดท้ายนะคะ เป็นฉลามค่ะ ทุกคนคงสงสัยใช่ไหมคะ รูปแขวนฉลามเพื่อนรักคืออะไร ก็คือว่าคะน้าเนี่ยนะคะ จะนำกล่องเปล่าๆแบบนี้นะคะ ที่เอาส่วนบนออกนะ แล้วก็จะมาทำเป็นที่แขวนค่ะ แล้วก็นำฉลามตัวนี้ใส่เข้าไปอ่าจะเป็นยังไงนั้นมาดูกันเลยค่ะ อย่างแรกนะคะให้เราเนี่ยหากล่องมานะคะหนึ่งใบค่ะ จะใบเล็กใบใหญ่ก็ได้แล้วแต่นะคะ หลังจากนี้คะน้าก็จะนำสีค่ะมาทาผสมสองสีนี้เข้าด้วยกัน เอาล่ะมาทากันเลยค่ะ มาเริ่มจากส่วนบนกันดีกว่า อ่านี่ก็แห้งเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ สีมันก็ยังไม่ได้แห้งดีนะคะ แต่ว่ามันก็พอแห้งแล้วล่ะค่ะ ถ้าแห้งดีแล้วเนี่ยสีมันก็จะเสมอกันนะคะ เรามาตกแต่งกันเลย เย้พร้อมนี่ค่ะ อันนี้คะน้าก็ตัดกระดาษสีฟ้านะคะ จะเป็นกระดาษแข็งหรือว่าอ่อนก็ได้นะคะ ให้เท่ากับช่องนี้คะน้าก็จะทากาวแล้วติดลงไป ท้องทะเลอันกว้างใหญ่อะไรประมาณนี้จ้า ติดเข้าไปฟึบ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 เรียบร้อยฟิงมาดูของประดับตกแต่งนะคะ ที่คะน้าทำไว้ค่ะ อันนี้คะน้าก็จะใช้กระดาษสีน้ำเงินกับกระดาษสีเขียวนะคะ วาดแล้วก็แปะลงไปในกระดาษลังอีกเหมือนเดิมค่ะ เฉียงเฉียงหน่อย แบบนี้ค่ะฟึบนี่โอเคสวยงามพร้อมแล้วหลังจากนี้นะคะ เราเนี่ยก็จะมาติดพี่ฉลามเพื่อนรักของเรานี่กันค่ะอ่าใช้กาวตาช้างเหมือนเดิมค่ะ ฟึบจับทิ้งไว้จับทิ้งไว้ก่อนค่ะ ให้มันแข็งตัวนะค่ะอู้เริ่มจะสวยงามแล้วล่ะแทนแทนเป็นเหล่าปลาทองเพื่อนรักค่ะ มีด้วยกันสี่ตัวนะคะน้าก็จะนำปลาทองนี่นะคะ มาตกแต่งค่ะ ใช้กาวตาช้างแปะนะคะ แปะกดลงไปงื้อสวยมากเลย ฟอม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 เรียบร้อยแล้วค่ะโหสวยงามมากเลยนะคะกาวเปื้อนไปหน่อย <laughs> ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวก็แห้งอ่าเหลือขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะคะนั่นก็คือการร้อยเชือกค่ะเดี๋ยวคะน้าเนี่ยก็จะเจาะรูนะคะด้านบนเนี่ยค่ะสองรูเพื่อร้อยเชือกเข้าไปนะคะเพื่อนำไปแขวนไงอ่าโอเคนะใช้ปากกาเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็สอดเชือกเข้าไปค่ะ มัดปม หิ้วเก๋ๆได้ค่ะแล้วก็นำไปแขวนได้อีกด้วยโอ้โหสุดยอดไปเลยน่ารักอู้นี่เลยค่ะเวลาแขวนแล้วก็จะได้เป็นแบบนี้นะอุ้ยสวยมากๆเลย เหมือนแบบว่าอยู่ในท้องทะเลจริงๆนะคะ สวยสุดๆชอบมากๆอ่าเป็นไงกันบ้างล่ะคะสำหรับสิ่งที่คะน้าประดิษฐ์มาสามอย่างจากหลอดแฟนซีของเซเว่นนะคะคือคะน้าเนี่ยชอบทุกชิ้นเลยนะคะให้เลือกเนี่ยก็คงเลือกไม่ได้หรอกค่ะเพราะว่าแต่ละชิ้นเนี่ยก็มีความน่ารักสวยเท่ต่างกันนะคะคะน้าว่าการที่เราเนี่ยประดิษฐ์อะไรที่แบบสามารถนำมาใช้เองมาเล่นเองเนี่ยมันเป็นเรื่องราวที่แบบน่าภูมิใจมากๆเลยนะคะคือแบบมันมีชิ้นเดียวในโลกเท่านั้นค่ะอืมก็เป็นว่าถ้าพี่ๆเพื่อนๆน้องๆคนไหนนะคะสนใจอยากจะประดิษฐ์อะไรที่แบบน่ารักน่ารักแบบคะน้าเนี่ยนะคะก็สามารถนำหลอดที่แบบเราซื้อมาจากเซเว่นเนี่ยดูดเสร็จแล้วนะคะก็สามารถนำมาประดิษฐ์แบบนี้ได้ค่ะน่ารักจริงๆเอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะคะน้าเนี่ยคงจะต้องลาไปก่อนแล้วค่ะถ้าใครเนี่ยชื่นชอบคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe คะน้าด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยค่ะจะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปใหม่ๆจากคะน้านะคะวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ